สวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครูสายชลอุณหบุตรนะครับในห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับสำหรับห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนในวิชาภาษาไทยนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือโควิด -19 เด็กๆก็จะต้องเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองคุณครูสายชลก็จะสอนเด็กๆผ่าน คลิปวิดีโอนะครับเด็กๆสามารถไปเปิดดูย้อนหลังได้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอก็จะเป็นการสรุปความรู้สั้นๆให้เด็กๆได้ทบทวนนะครับซึ่ง สื่อการเรียนรู้ของพว.นะครับสำนักพิมพ์พว.ก็ได้อนุเคราะห์สื่อมาให้เด็กๆได้ใช้เรียนนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับคุณครูสายชลเน้นย้ำนะครับว่าเป็นคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับสำหรับ คลิปแรกนี้นะครับคุณครูจะพาเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับไปเรียนรู้ในเรื่องของหลักภาษาไทยกันก่อนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับหน่วยการเรียนรู้แรกนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของ คำนามนะครับเด็กๆจะได้เรียนเรื่องคำนามนะครับเด็กๆรู้ไหมว่าคำนามมีทั้งหมดกี่ชนิดนะครับคุณครูทิ้งคำถามเอาไว้นะครับก่อนที่เราจะไปเรียนบทเรียนออนไลน์กันนะครับ 1 คำนามมีทั้งหมดกี่ชนิด และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำนี้เป็นคำนามชนิดไหนเดี๋ยวเราไปเรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูสายชลมาเลยนะครับคุณครูจะพาไปที่บทเรียนออนไลน์ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับเราจะเรียนเรื่องที่ 1 กันนะครับเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือ เรื่อง คำนามนั่นเองนะครับเอาละเด็กๆตามมาเลยครับ ไม่ยากนะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เด็กๆเตรียมตัวนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย คุณครูสายชลจะเริ่มแล้วนะครับ คุณครูทิ้งคำถามไว้แล้วนะครับว่าคำนาม มีกี่ชนิดมีกี่ประเภทแล้วก็แต่ละชนิดเราสามารถจะแยกได้ยังไงว่าชนิดนี้เป็นคำนามประเภทไหนเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วคุณครูสายชลก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องคำนามกันเลยนะครับไปเลยครับ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.6 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องคำนามกันนะครับ คำนามคือคำสำหรับเรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ต่างๆ รวมทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม คำนามแบ่งเป็น4ชนิด คือ 1. คำนามสามัญ คำนามสามัญ คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่โดยไม่เฉพาะเจาะจง เช่น วิศวกร ม้าลาย ไมโครเวฟ โรงเรียน 2. คำนามวิสามัญ คำนามวิสามัญ คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะ ตั้งขึ้นสำหรับเรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เพื่อให้รู้ชัดว่าเป็นใครหรืออะไร เช่น เชียงใหม่ หลินปิง พระแก้วมรกต พระปรางสามยอด คำนามวิสามัญจำนวนมากมักอยู่หลังคำนามสามัญ เช่นคำว่า ประเทศไทย สวนสัตว์ดุสิต แม่น้ำเจ้าพระยา นักเรียนจะเห็นนะครับว่าคำว่า ประเทศ สวนสัตว์ และแม่น้ำ เป็นคำนามสามัญ จะมีคำว่า ไทย ดุสิต เจ้าพระยา เป็นคำนามวิสามัญนะครับ 3. คำลักษณะนาม คำลักษณะนาม คือคำนามที่ใช้บอกลักษณะของคำนาม ซึ่งมักจะอยู่หน้าหรือหลังคำนาม และอยู่ติดกับคำนาม หรืออยู่หลังคำบอกจำนวน เช่น อัน ตัว สาย คณะ ฝูง หมู่ ชิ้น ผืน ลูก ห่อ ใบ เครื่อง หลัง เล่ม แผ่น ข้าง เส้น คัน ม้วน ฉบับ ข้อสังเกตคำลักษณะนามนะครับ ถ้าจำนวนนับเป็นหนึ่งอาจใช้คำว่าหนึ่งตามหลังคำลักษณะนามได้ เช่น นกตัวหนึ่ง บ้านหลังหนึ่ง ชายคนหนึ่ง
4. คำอาการนาม คำอาการนามคือคำนามที่เกิดจากการนำคำว่าการและคำว่าความ เติมหน้าคำกริยา เพื่อแสดงการกระทำ สภาพ หรือลักษณะของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นั้นๆ คำว่าการมักใช้เติมหน้าคำกริยาที่แสดงการกระทำ เช่น การออกกำลังกาย การสนทนา การเต้นรำ คำว่าความมักใช้เติมหน้าคำกริยาที่บอกสภาพของกริยานั้นๆ เช่น ความฝัน ความแห้งแล้ง ความสงบ ความสำเร็จ ข้อสังเกตของคำอาการนาม คำว่าการและคำว่าความ หากเติมหน้าคำชนิดอื่นนอกจากคำกริยา ถือเป็นคำนามสามัญ ไม่ใช่อาการนาม เช่น การเงิน การไฟฟ้า การบ้าน ความใน นักเรียนมาดูตัวอย่างคำนามแต่ละชนิดกันนะครับ ชนิดของคำนาม คำนามสามัญ เช่น พสกนิกร ลูกศิษย์ หนังสือพิมพ์ หาดทราย อนุสาวรีย์ คำนามวิสามัญ เช่น คุณทองแดง มูลนิธิชัยพัฒนา หอไอเฟล รัสเซีย เกาะเกร็ด คำลักษณนาม เช่น กอง คณะ ดวง สาย องค์ ชุด หลัง อ่าว ข้อ คำอาการนาม เช่น การเขียน การร้องเพลง การสื่อสาร ความอบอุ่น
พว
คือคำสำหรับ
ครับเด็กๆครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง คำนามนะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับสรุปความรู้ในเรื่องของคำนามนะครับเพราะนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าคำนามนะครับคำนามที่อยู่ ข้างบนนี้นะครับคำจำกัดความของคำว่าคำนามคืออะไรคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของสภาพธรรมชาติสถานที่ต่างๆนะครับรวมทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยเพราะนั้น เด็กๆต้องสังเกตชนิดของคำนามให้ดีมีทั้งหมด4ชนิดตามที่ บทเรียนออนไลน์ได้นำเสนอไปแล้วนะครับก็คุณครูสายชลฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องคำนามนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน4ชนิดเด็กๆได้รู้แล้วนะครับเด็กๆสามารถไปเปิดวิดีโอคลิปนี้ดูย้อนหลังได้นะครับถ้าคุณครูมีแบบฝึกหัดหรือมีใบงานใบกิจกรรมให้เด็กๆทำเด็กๆสามารถทบทวนความรู้ได้อีกครั้งหนึ่งจากคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับเรื่องที่1นี้นะครับเรื่องคำนามคุณครูสายชลก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเด็กๆทบทวนความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้คุณครูสายชลลาเด็กๆไปนะครับตั้งใจเรียนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับเด็กๆ